สวัสดีครับผม มื้อนี้ครับผมได้คุยกับป้าคำพันธ์ งวดก่อนครับแกฝันว่าลูกชายตาย แกถูกทั้งสามตัวก็คือศูนย์ สี่ สี่และก็สาม สอง และก็งวดที่ผ่านมาเมื่อกี้ครับ เพิ่นฝันว่าน้องชายตาย น้องชายของ ป้าคำพันธ์อายุห้าสิบเจ็ดปีแกก็ไปซื้อสอง ห้า ศูนย์ หนึ่ง หรืออะไรนี่นะครับแกบอกว่าแกก็ไปถูกเลข สอง หนึ่ง นั่นแหละครับ แมนบอกผมก็ครับไข่ครับค่า อ่าครับฝันว่าน้องชายตายแกก็ไปตัดเล่นสอง หนึ่งครับ มือนี่ แกฝัน ฝันไม่ยากหรอกฝันสั้น แกบอกว่า แกน่ะ เขียนเลข ใส่กระดาษ กำคามือไปซื้อ แต่ ไปหอดลานค้าแล้วเจ้ามือไม่รับ เจ้ามือบ่รับ แกร้องไห้ครับเสียใจ แกบอกว่ามันจะออกขอร้องให้ฉันซื้อแน่ ขอร้องให้ฉันซื้อแน่แกบอกแต่แกขอร้องยังไงครับในความฝันเจ้ามือก็ปฏิเสธแกไม่รับ แกร้องไห้อย่างหนักเลยนะครับร้องไห้อย่างหนักจนสุดท้ายแก บ่ฮู้สิไหนแม่ มูจะไหนครับแกต้องกราบขอร้องอ้อนวอนเลยเพื่อที่จะซื้อเลขให้ได้แต่แกก็ไม่ได้ซื้อ อันนี้คือในความฝันนะ งวดที่ผ่านมาเมื่อกี้ครับคือสองหนึ่งน่ะคือแกก็ซื้อไม่เยอะหรอกแกซื้อแค่นิดเดียว แล้วมือนี่ มือนี่ครับ แกบอกว่าความฝันของแกคือ ฝันไม่ยาว แต่แกอยากจะเล่ามากเหมือนที่ว่าผมเกริ่นไปเมื่อกี้แหละก็คือแกพูดไม่ยาวจริงครับแกพูดแค่สั้นผมก็เลยสิบ่ฮู้จะอธิบายยังไงต่อเหมือนกัน แกก็เลยบอกว่า ก็เลยอยากจะพูดสั้นๆให้ทุกคนได้ฟัง สองหนึ่งถูกนิดเดียวถูกไม่เยอะหรอกเพราะว่ามันเป็นเลขหลายตัวแกไปซื้อเล่นเฉยๆ ซื้อตัดไปตัดมาครับ แล้วก็ เมื่อกี้ที่ว่าอย่างไรนั่นคือหลายกันลืมสับ แล้วไอ้ความฝัน ความฝันของเพื่อนเนี่ย เพื่อนฝันหลังจากที่เลขออกเลยนะครับ หลังจากที่เลขออกเสร็จปุ๊บเพื่อนก็ฝันเลยไม่แน่อาจจะเป็นเลขบนก็ได้ เพิ่นน่ะ ฝันว่า ในความฝันนี่คือช่วงเวลาประมาณสักสองโมงถึงสามโมงเช้า วันในความฝันเนี่ย คือความฝันของเพื่อนเนี่ยคือ มันเป็นวันที่เลขจะออก มันเป็นวันเหมือนที่เลขจะออกเหมือนลักษณะเหมือนกับวันที่หนึ่งธันวานะ แล้วแกก็เขียนเลขเอาไว้ในกระดาษ เม็ดเดียวหางเดียวครับแดงจึงครึ่งเนี่ยอยู่ในกระดาษ แล้วก็แกก็กำไว้แน่นเลย แล้วแกก็เดินเดินเดินไปครับประมาณสักสองโมงกว่าๆเดินครับกำเลขคามือแล้วก็เดินไปที่ร้านค้า เพื่อที่จะไปซื้อ บัดพอไปฮอดร้านค้าแล้ว เจ้ามือเขาเห็นตัวเลข แล้วเขาปฏิเสธจากป้าคำพันธ์ เพิ่นก็บอกว่า เลขตัวเนี้ยเขาบ่รับเด้อ เจ้ามือเป็นคนพูด เจ้ามือไม่รับ คือเลขของป้าเนี่ย เขาบ่รับเด้อเขาว่า ป้าคำพันธ์ก็เลยว่า ให้ข่อยซื้อแน่ให้ข่อยซื้อแน่เลขตัวนี้มันจะออกมันจะออกแท้ๆให้ข่อยซื้อแน่ เจ้ามือปฏิเสธทุกกรณีไม่รับ ถึงขั้นกับร้องไห้และก็ก้มลงกราบเลยว่า กราบแน่กราบขอร้องให้ข่อยซื้อแน่ตัวเนี่ยสุดท้ายครับป้าคำพันธ์ก็ไม่ได้ซื้อ ร้องไห้จนตัวเองตื่น นี่คือความฝัน ฟังกันนะครับฟังสั้น ตัวเลขที่ว่าป้าคำพันธ์ครับแกกำแน่นมากในมือคือเลขศูนย์หกเจ็ด ศูนย์หกเจ็ดนี่คือตัวเลขที่ว่าป้าคำคำพันธ์ครับแกบอกว่าแกฝันแล้วก็กำเลขแน่นแดงครึ่งครับ ในกระดาษ มันเป็นกระดาษสีขาวๆแล้วก็เหมือนกับเอาปากกาแดงครับเขียนคือศูนย์หกเจ็ดแล้วก็กำแน่นมาก ศูนย์หกเจ็ด ตัวเดียวเม็ดเดียว แต่เวลาเป็นสื่อครับ คนเฮานะครับเนาะ มันอาจจะไม่ตรงก็ได้มันอาจจะมาศูนย์เก้าเจ็ด ศูนย์หกหนึ่งก็ได้ หลายคนอาจจะคงถามว่าแล้วอายุของป้าคำพันธ์เยอะเยอะไหม อายุของเราครับบ่หลาย อายุเราบ่หลายครับบ่ฮอดเจ็ดสิบแปดสิบดอกแต่แก อายุหกสิบสามย่างหกสิบสี่ปีหกสามอย่างหกสิบสี่ แต่ว่าแกก็ ปีนี้แหละจะย่างเข้าสู่ปีหกสิบสี่แต่ว่ามันยังมันหอด แกเกิด วันเดือนธันวาครับแล้วแกจะหกสิบสี่ปีเต็ม แกก็ยังหกสิบสามปีอยู่ ผมอาจจะเขียนแค่ศูนย์หกเจ็ดครับแล้วก็อาจจะเป็นศูนย์หกเจ็ด ศูนย์เก้าเจ็ด ศูนย์หกหนึ่ง แล้วก็อายุครับหกสามย่างหกสี่นี่อายุของป้าคำพันธ์ คือ ทุกคนคงจะอยากอยากถามนะว่าทำไมไม่ถามอายุบ้างเพราะว่าแกร้องไห้ร้องจนถึง ขั้นกราบไหว้ เนาะผมก็เลยถามอายุแกเผื่อครับคือหกสามย่างหกสี่ แต่แกจะหกสิบสี่ปีเต็มก็คือเดือนธันวากลางเดือนธันวานะหกสิบสี่ปีเต็ม ก็ลองมั้งครับ แต่เลขกำแน่นค่ามือนั่นคือศูนย์หกเจ็ด ในความฝัน แต่แกก็ไม่ได้ซื้อนะ แกบอกว่าแกกำเลขไว้แน่นมากแกมั่นใจมากว่าเลขตัวนี้มันจะออกแต่เจ้ามือเขาบอกว่าเขาไม่ให้ซื้อเขาไม่รับ ประมาณนั้นครับ แกก็เลยร้องไห้ เพราะว่าเหมือนกับว่าในความฝันคือมันเป็นลักษณะเหมือนเป็นวันเลขออก แล้วแกหาที่ซื้อไม่ได้ ประมาณนั้นครับ นี่คือความฝัน แกฝันไม่ยากหรอก ผมก็เลยบอกไปบอกมาครับ ให้ทุกคนได้พิจารณาครับ ให้ทุกคนบอกฟังฟังฟังผม บางคนก็ฟังจนจบ บางคนบางคนก็ไม่ได้ฟัง ผมก็ไม่ว่าครับ แค่เข้ามารับชม มาเบิ่งคร่าวๆก็ไม่เสียหายครับ แต่ส่วนใหญ่ครับทุกคนจะเล็งตัวเลขน่ะเป็นหลัก อาจจะบ่ได้ฟังที่ผมบอกมากก็ได้นะครับ แดงจึงครึ่งอย่างคือหลายหางแท้บางคนอาจจะไม่ไม่ได้ฟังไม่เข้าใจ บางคนอาจจะบอกให้มีเวลาฟัง บางคนอาจจะฟังอยู่แต่ว่าอาจจะไม่ไม่ได้ยินช่วงในช่วงหนึ่งก็ได้ ก็ไม่ว่ากันครับ ผมก็ไม่ได้ว่าอะไรแค่เข้ามาดู แค่เข้ามาเห็นหน้าผมแวบๆแวบๆผมก็ดีใจแล้วครับนะครับ ลองพิจารณาดูครับ วันนี้ป้าคำพันธ์แกก็เล่าความฝันให้ผมฟังแค่นี้นะครับ แล้วก็เพิ่นก็บอกเรื่องของมงคลติ่มมงคลแหละ แกก็พูดนะครับว่า แกก็อยากให้ผมทำต่อเนาะ ผมก็เพิ่งได้บอกว่าแกเนี่ยสองครั้งเองครับสองครั้งเอง แต่แกเช่าตุ้มกับผมเนี่ยไปตั้งแต่วันแรกๆแล้วครับ ตั้งแต่วันแรกๆแล้ว แต่แกเพิ่งมาคุยกับผมแค่นั้นเอง เพิ่งก็บอกว่าให้ผมเนี่ยอยากให้ผมเฮ็ดของมงคลไปเรื่อยเพราะว่าบางคนอาจจะไม่สะดวกเรื่องการเงิน ก็อยากให้กบหน้าเฮ็ดไปเรื่อยๆให้ให้บางคนที่ว่าเขาพอมีในช่วงในช่วงนึงให้เขาเซาไป บางทีผมก็เข้าใจนะครับก็เข้าใจอยู่ครับ แต่ว่ากับบ่ฮู้ครับ เพียงแค่ว่าของมงคลบางบางเทื่อมันก็อาจจะอยู่แค่ในช่วงเวลาที่เรากำหนดก็ได้นะครับ หรืออาจจะยังไงผมก็บ่แน่ใจเหมือนกัน ของมงคลก็ผมก็บอกว่าถือกันครับเนาะเพราะว่าแล้วแต่คนถือแล้วแต่คนที่ว่าเอาไปบูชาแค่นั้นเหมือนกันกับมื้อนี้ก็เราก็ได้บูชากับผมไว้อีก เพราะว่าแกจะเอาไว้ปีใหม่เช่นเดียวกัน ตอนแรกแกก็กะไว้จะเช่าตอนประมาณปลายเดือนธันวาเหมือนกันเพราะจะเอาไปปีใหม่ แกก็กลัวไม่ทันเหมือนกันครับ เพราะว่าผมขอยุติในการเช่าถึงวันที่ห้า แกก็เลยได้จองกับผมไปที่เรียบร้อยแล้ว ทุกคนก็ทักมาสอบถามหน่อยครับ ไม่ใช่ว่า อันนี้นะครับก็คือทักมาสอบถามได้ว่ายังไหนยังที่บอกครับ เพราะว่าตอนนี้คือยังมีอยู่กขอให้ทุกท่านโชคดีครับมันๆลองจดเลขไว้ครับ เลขของป้าคำพันธ์ขอให้ทุกคนถูกลอตเตอรี่ทุกท่านครับผม